ผมคิดว่าคนมาคงจะเท่าๆกับต้นปีนะครับแต่ว่ายอดขายเราก็ยังหวังว่า จะมีคนมาซื้อนะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า เราต้องอยู่กับความจริงครับอย่าไปสนความจริงว่าเราจะขายดีไม่ใช่ เพียงแต่ว่าคนมางานเราเราก็ดีใจแล้วครับ
ตั้งเป้าไหมคะว่าน่าจะอยู่ที่เท่าไหร่
เป้าเราเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่กล้าตั้งเมื่อก่อนเราเคยขายได้งานหนึ่ง400-500 ล้านนี้เราก็ไม่ค่อยกล้าตั้งเพราะว่า
อืม
เราเข้าใจแล้วก็ทุกสำนักพิมพ์ก็ เข้าใจสภาพ
เมื่อต้นปีได้เท่าไหร่เหรอ
เมื่อต้นปีได้ประมาณ400 ล้านประมาณนี้นะครับ
ถือว่าพลาดเป้าเยอะไหมอ่ะ
ยังไม่เยอะครับไม่เยอะก็ถือว่ายังดีครับ
อืม อื
ถ้ายังถือว่าดีก็
ม
คนตอบรับก็ถือว่าดีนะครับคือคนอ่านหนังสือบ้านเราผมเรียนอย่างนี้ว่า ทุกครั้งที่เราจัดงาน คนก็มาเยอะ
ค่ะ
และที่เราดีใจที่สุดก็คือว่าเมื่อเราจัดงานต่างจังหวัด
อืม
ก็ยังมีคนมา แสดงว่าคนในชนบทมีต้องการหนังสือแต่โอกาสก็ยังหาไม่ได้มาก
อืม
ครับเราก็จะพยายามไปทุกๆแห่งที่ทำได้
อืม ถามถึงทิศทางของ